อาจมไม่จำไง
ต้มปลา
นะอาจมอืม
อืม
ไม่จำจมปางเลย
พี่น้องนี่แกงแกงเห็ดที่ไปเก็บมาบางเที่ยงครับ อืม อืมพอได้กินอยู่ครับ
มันจะห้อยคนเกียร์
อืม
มันจะห้อยคนเกียร์ครับ
อืม อุป่า ตึกบางเที่ยงคือกัน มื้อหนึ่ง เป็นงานสองกะสามกะ พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเออ แกงผักไส้แน่นอนเนาะ แกงผักไส้ หวานๆขมๆกลมกล่อม
อืม ปลาจองแห้งมันเก็บมากมา
ครับ
อืมทอดให้ แต่ว่าไปทอดปลามันกินแมงทอดแบบคน ชุ่มหน่ะมา ไม่ได้กิน ว่าข้าวกินเห็นไหมแล้ว มันตะเกียบเนี่ย
มีหลายป่าอยู่พี่น้องมีปลากดเนาะ อันนี้ปลากด
กินมา ตัว
ปลาสลิด
บ่กินเหรอ
ปลาขาว
มันมากินปลา เป็นบ่กินปลาแล้วมันถึกกินไก่
<laughs> อาหารมื้อนี้ครับสองสามอย่างครับพี่น้อง อันนี้ปลาทอด ที่เราไปตึกหั่นละ
แล้วบ่ใส่อันนี้ลาสิบ่
มันเฮ็ดแห้งไว้
มามามากินข้าวเลย
อันนี้ลาสิทอด ลาใส่ไปเลย
บ่กิน
มากินข้าวกินข้าวแล้วไม่อาบน้ำ
บ่กิน
เออกินไก่อาบน้ำไป
ซักรองเท้าอยู่
หือ
อันนั้นรองเท้าอยู่ บ่ว่า
อันนี้ส้มปลาสร้อยครับ
อืม เลือกกินนะวะ
บ้านหวานขมๆอร่อยครับแซ่บๆพี่น้อง
ถึงกินไก่ มันถึงกินไก่แล้วหน่อยกินไก่
เฮ็ดตามฤดูกาล ปีหนึ่งกับเสื้อหนึ่งผมออก ก็ห้องเฮ็ดปวกน้ำแกง ผู้เฒ่าคนว่า
เอา
ดอกก็บ่น้อยบ่ใหญ่พอดีครับ
ที่ตำรวจ
ขอบคุณครับรับชมคลิปเด้อพี่น้อง
อันน้ำแล้วกัน
นะกินน้ำกันครับ